สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศบนตลาดคริปโตเคอเรนซีที่ถือว่าใช้ได้เลยในวันนี้นะครับ ข่าวที่เราพูดไปในเรื่องของประเทศบราซิล เตรียมตัวที่จะยอมรับบิทคอยน์มาชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเนี่ยวันนี้มันเริ่มมีการขยายตัวเป็นวงกว้างนะครับ ข่าวบนตลาดคริปโตเคอเรนซีนะเพื่อนๆ บางทีมัน วันนี้เราอ่านเราดูรู้สึกมันไม่ใช่ข่าวใหญ่นะฮะพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันเหมือนฟองน้ำอ่ะเพื่อนๆนะฮะมันเริ่มขยายออกไปนะฮะก็ถือว่าเป็น sentiment ที่ดีนะครับ มาสร้างบรรยากาศดีๆ บนตลาดคริปโตเคอเรนซีบราซิลไม่ใช่ประเทศยากจนเหมือนเอลซัลวาดอร์นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการยอมรับในเรื่องของ Bitcoin มันผ่านตามกฎหมายของประเทศเขาแล้วเนี่ยเชื่อว่านะครับนักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่ามันจะยิ่ง ขยายอาณาเขตของมันไปอีกในประเทศอเมริกาใต้อื่นๆนะครับ ส่วน นะฮะถ้าพูดถึงข่าวใหญ่ๆ ในวันนี้นะครับที่พาดหัวข่าวก็จะเป็นในเรื่องของ Bank of America นะครับแล้วก็ Shiba Inu นะครับเหรียญชิปของเรา เพื่อนสมาชิกถามเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง 2 เรื่องนี้กันนะครับ วันนี้แบบสบายๆนะเพื่อนๆ Bank of America แล้วก็ Shiba Inu ส่วนที่เหลือก็จะเป็นปลีกย่อยนะครับ เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาเยอะมากในเรื่องของ CBDC นะครับ คือเราอ่านข่าวเกี่ยวกับประเทศนั้นเตรียมตัว CBDC ประเทศนี้เตรียมตัวที่จะทำ Digital Currency เนี่ย หลายคนถามว่ามันจะมีผลต่อวงการคริปโตเคอเรนซีหรือเปล่านะฮะคือต้องขอเรียนตรงๆว่าเรื่องนี้มันใหญ่ไปที่ผมจะวิเคราะห์นะเพื่อนๆ แต่ถ้าให้ผมมองแบบมุมมองของชาวบ้านคนหนึ่งนะฮะที่ ไม่ใช่เป็นนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยนะฮะผมมองว่าทุกวันนี้เราก็ใช้ digital currency อยู่แล้วนะผมสังเกตตัวผมเนี่ยทุกวันนี้นะครับคือคนเราทั่วไปเนี่ยเราใช้อะไรอะ True Money นะครับใช้ Visa ใช้ Master ตราบใดที่เราไม่ได้ไปตลาดนัดหรือไป ATM และรูดเงินสดออกมาเนี่ย ทุกวันนี้เราก็ขาข้างหนึ่งอ่ะเราก็ใช้ Digital Currency อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมมองว่ามัน ไม่น่าจะมีผลอะไรกับวงการคริปโตเคอเรนซีนะฮะอาจจะมีแน่นอนนะฮะมีดาบสองคมแน่นอน แต่ว่า นึกภาพว่า มันเป็นเรื่องดีมากกว่าในมุมมองของผมนะฮะมันเป็นเรื่องดีในการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินสินทรัพย์ต่างๆนะครับหรือจะมาแลกเปลี่ยนเป็นคริปโตเคอเรนซีและเช่นกันกับในเรื่องของการเดินทางนะฮะผมว่ามันจะมีผลต่อตลาดของวงการท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วยนะครับอย่างเหรียญที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกำลังจะทำเนี่ยนะเพื่อนๆผมว่าในอนาคตเนี่ยนะฮะเวลาเรา cross border หรือไปประเทศอื่นๆเนี่ยการที่จะแลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยมันจะเป็นเรื่องแบบทันทีทันใดเลยนะครับกับ ปัจจุบันเนี่ยที่เราไปรอคิวตามบูธต่างๆเนี่ยนะฮะใส่หน้ากากรอคิว แล้วก็กว่าจะมาแปลเป็นเงินสกุลของเขาเนี่ยวุ่นวายนะฮะ ขอประกาศนะเพื่อนๆ เมื่อวานมี คนที่ปลอมตัวนะครับใช้หน้ารูปโปรไฟล์ของผมนะครับก็นี่นะเขาบอกว่าฉันจะแนะนำคุณเกี่ยวกับการลงทุนที่เปลี่ยนชีวิตนะครับติดต่อมาทาง WhatsApp นี่ไม่ใช่ผมนะเพื่อนๆนะสังเกตให้ดีนะของผมมันจะมีไฮไลท์ดูต่อไปนะครับ แล้วก็ผมไม่มีการชวนในเรื่องของใครมาลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะฮะตัวผมเองก็พยายามจะเอาตัวให้รอดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเห็นแล้วอย่าลืมนะครับไม่ใช่ผมเมื่อวานผมอาจจะตอบคอมเมนต์ช้านะเพราะมันเข้ามาผมก็ทยอยลบแทบจะไม่ทันเลยนะครับ มาพูดถึง Bank of America วันนี้พาดหัวข่าวค่อนข้างเยอะเลยนะครับ Bank of America Corporation เนี่ยได้เผยในเรื่องของการวิจัยที่แสดงถึงแนวโน้มในเชิงบวกระยะยาวของตลาดสกุลดิจิตอลนะครับหรือคริปโตเคอเรนซีของเราเนี่ย เขามีรายงานนะครับจากบทวิเคราะห์ในวันที่ 4 ตุลาคมของ Bank of America Security นะครับซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Bank of America ประเมินว่าสินทรัพย์ดิจิตอลที่เน้นถึงนวัตกรรมของภาคการเงินหรือ Decentralized Finance นะครับ DeFi ของเราเนี่ยและกลุ่มโทเค็นอย่าง NFT มีแนวโน้มของการเจริญเติบโตที่สูงขึ้นนะครับ รายงานยืนยันว่ามูลค่าของ Market Cap เนี่ยนะฮะที่ 2.15 ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยนะครับวันนี้เราก็ดีดประมาณนี้ 2.15 2.17 ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยบน Market Cap ของตลาดคริปโตเนี่ยเขาบอกมันใหญ่เกินที่สถาบันการเงินอย่าง Bank of America จะเพิกเฉยได้นะครับ ก็โดยเน้นว่านะครับเขาบอกระบบนิเวศของสินทรัพย์ดิจิตอลมันได้พัฒนาไปมากกว่าคำว่า Bitcoin แล้วนะครับ สรุปคือหัวข้อข่าวของ Bank of America วันนี้เนี่ยเขาพูดถึง DeFi กับ NFT มองว่ามันมีการเจริญเติบโต แล้วไม่ได้มองว่าวงการคริปโตเนี่ยมันแค่ Bitcoin แล้วนะครับ ก็ อาจจะทำการวิจัยนี้เพื่อมา 1 เป็นข่าวให้กับพวกเรารู้ว่าเขาสนใจ 2 ก็คือให้ผู้ถือหุ้นของ Bank of America นะรู้ว่าเขาก็ล้ำพอสมควรนะ เพราะว่าบริษัทอื่นธนาคารอื่นเขาก็มีการทำวิจัยมีทีมวิจัยอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Morgan Stanley JP Morgan อะไรเอ่ยเนี่ยนะฮะเพราะนั้น Bank of America ก็เพิกเฉยไม่ได้อะเพื่อนๆเนี่ยถ้าเรามาดูตลาด NFT นะครับในไตรมาสที่ 3 ระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึง กันยายนเนี่ยนะครับมีปริมาณการซื้อขาย NFT ถึง 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อนๆนะครับใครจะเชื่อว่านะครับ digital art หรือ NFT เนี่ยนะมันจะมียอดขายในไตรมาสเดียวถึงหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยมีแน่นอนนะครับ OpenSea แล้วก็ Axie Infinity นะครับเป็นตัวชูโรง เอาล่ะนั่นก็คือเรื่องที่พาดหัวข้อข่าวในวันนี้ที่หลายคนพูดถึงนะครับ เรื่องที่ 2 จะพูดถึง Shiba Inu นะครับ Shiba Inu กลายเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่มีการซื้อขายมากที่สุดเป็นอันดับ 5 เพื่อนๆนะครับสร้างความตกตะลึงให้กับวงการนะหลังดีดตัว ขึ้นไป 70% ภายใน 24 ชั่วโมงเพื่อนๆ 24 ชั่วโมงเหรียญ Shiba Inu ขึ้นไป 70% นะครับ ส่วนข่าวลือที่ออกมาว่า Robinhood คือวาฬนะครับที่ซื้อเหรียญ Shiba Inu ไป 6 ล้านล้าน Shiba Inu เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมันก็สะพัดไปทั่ววงการเลยนะครับ แล้วก็หลายคนก็บอกว่าดูแล้ว Robinhood น่าจะเตรียมตัว list เหรียญ SHIB บนกระดานเทรดของ Robinhood เพื่อนๆคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามานะครับ ส่วนใน Shiba Army บน Reddit เนี่ยเขามองว่า ในเรื่องของการที่คุณอีลอน มัสก์ออกมาทวีตรูปหมาเนี่ยนะฮะเขามองว่ามันแบ่งเป็น2เหตุผลนะสองฝั่งนะฝั่งหนึ่งมองว่าเออนี่แหละนะเหตุผลที่เหรียญ SHIB มันพัมเนี่ยมันก็เพราะ คุณอีลอน มัสก์มาช่วยพัมนะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็มองไปว่า ไม่เกี่ยวนะฮะไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่ได้ชอบนะฮะเขามองว่าคือหลายคนในกลุ่มของ Shiba Inu เนี่ย SHIB Army เนี่ยเขามองว่า อีลอน มัสก์น่าจะอยู่เอนไปทาง Dogecoin ซะมากกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีหลายทฤษฎีนะครับ ซึ่งก็เป็นปกติของโลกในวงการคริปโตเคอเรนซีควรจะมีความเห็นที่แตกต่าง แต่ไม่จำเป็นต้องแตกแยกนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเวลาออกความเห็นนะครับ เราเห็นใครที่เขามีมุมมองที่ต่างกับเรา หรือเราดูแล้วเขาอัจฉริยะน้อยกว่าเราเนี่ยนะเราไม่จำเป็นต้องไปโจมตีเขา เพราะเราไม่รู้ time frame ในการเทรดของแต่ละคนนะบางคนเขาเทรดเหรียญนี้เราไปมองว่าเอ้ยนี่โง่จังเลยนะลงทุนไม่เป็นนะฮะเขาอาจจะทำกำไรไปเรียบร้อยแล้วก็ได้นะเพื่อนๆเอาง่ายๆนะ Cardano เนี่ยขึ้นมากี่พันเปอร์เซ็นต์ Dogecoin ขึ้นมากี่พันเปอร์เซ็นต์เหรียญ meme coin ต่างๆนะครับหรือเหรียญที่อาจจะยังไม่ได้มีบทบาทมากในวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยบางคนเขาใช้ time frame เป็นโอกาสแล้วนะครับ ก็ ต่างเขาเรียกอะไร นานาจิตตังอ่ะเพื่อนๆนะครับ เอาล่ะนะครับ กระทู้นี้เขาบอกว่า being in the green is more stressful than being in the red นะครับ คือตลาดเขียวตลาด bull เนี่ยจริงๆมันเครียดมากกว่าวันแดงๆอีก อันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะฮะอย่าคิดว่าวันที่เขียวเนี่ยคือวันที่สุขสบายนะเพื่อนๆ วันที่เขียวคือวันที่การ์ดอย่าตกเลยอะนะเพราะว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเราเห็นแล้วนะครับ หลายคนเนี่ยมันเหมือนกับเรา วิ่งอยู่ในสนามกีฬานะกำลังสนุกสนานกับเพื่อนเลยพักกลางวันนะแต่เรารอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะกระดิ่ง หรือเมื่อไหร่มันจะข่าวอย่าง Evergrande มันจะมีผล ต่อความสนุกสนานบนสนามเด็กเล่นของเราเนี่ยนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น ตลาดเขียวเนี่ยเรานอกจากเราจะเสียวในเรื่องของ FUD ต่างๆ ที่กำลังจะเข้ามานะรวมไปถึง โอกาสที่นะข่าวอย่าง ยังไง Evergrande หรือนโยบายรัฐเนี่ยมันจะเข้ามามีผลกับตลาดนะเพราะฉะนั้น ต้องอดทนด้วยนะว่าจะไม่ขายเนี่ยการนั่งทับมือเนี่ยเพื่อนๆทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดมือใหม่นะครับทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นข้ามวันข้ามคืนนะฮะ ต่อให้เทรดมาเป็นปีก็ยังพลาดต่อให้เทรดมาเป็นปีก็ยังขายหมูเรื่องนี้ปกตินะฮะ และ ในเรื่องของความอดทนในการนั่งทับมือเนี่ยผมมองมันเหมือนการเอ็กซ์ไซส์เพื่อนๆนะมันเหมือนการแบบพยายามจะคนที่อยากจะมีซิกแพคอะนะมันไม่ข้ามคืนแน่นอนมันต้องค่อยๆทยอยแล้วมันก็จะมีวันที่เราแบบปล่อยการ์ดลงแล้วก็เริ่มมากินแล้วก็มีพุงอีกนะฮะ ก็อดทนกันไปเพื่อนๆนะฮะเราสิ่งที่เราทำได้คืออดทนกันไปให้กำลังใจกันไปนะครับใครที่เข้ามาในตลาดนานแล้วก็แนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันไปนะฮะนี่คือกีฬาโอลิมปิกเรามีแต่ได้กันนะเพื่อนๆช่วยเหลือกันนะครับ อีกอันนึงนะครับเขาบอกว่าสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่เริ่มทยอยกันเข้ามาเก็บ Bitcoin แล้วหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มันเห็นได้ชัดเจนว่ามันมีการสะสมของเหรียญ altcoin อย่างเช่น Cardano Solana BNB และ Polkadot นะครับ ก็วันนี้นะครับก็หลายหัวข้อข่าวพูดถึงสถาบันการเงินที่หันกลับเข้ามามองในเรื่องของ Bitcoin อีกครั้งนะครับซึ่งเราสังเกตได้เลยว่าข่าวแต่ละข่าวที่เราอ่านไปใน 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะโฟกัสในเรื่องของ altcoin พอสมควรนะเพื่อนๆเอาล่ะอย่างที่ Plan B เขามองไว้นะครับว่าในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยนะครับ Bitcoin มันจะไปแตะกว่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับผมมองว่าข่าวต่างๆที่ออกมาใน 2-3 วันนี้นะครับหรือกำลังจะออกมาในอนาคตเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบหรือเป็นดินปืนที่ดีมากๆเลยนี่คือ เหมือนกับห้องครัวที่กำลังเตรียมนะฮะอุปกรณ์ต่างๆเตรียมพริกเตรียมกระเทียมเตรียมเครื่องแกงต่างๆให้พร้อมก่อนที่นะวันทำจริงนะเพื่อนๆวันที่อาหารมันสำเร็จรูปนะ Bitcoin ถึง 100,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็นะฮะจับตามองกันต่อไปเพื่อนๆมี FUD เข้ามายังมี FUD เข้ามาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณเจมี่ไดมอนด์นะครับแล้วก็อีกหลายๆ FUD ที่นะมันไม่ได้มีผลกับตลาดเท่าไหร่นะตอนนี้เราอยู่ในลักษณะของการวิ่งสู้ FUD เพื่อนๆนะฮะ เอาล่ะนี่คือตัวเลขของผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะครับเช่นเคยครับเพื่อนๆการ์ดอย่าตกนะครับทั้งในเรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิตและในเรื่องของการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม